วิ่งไปเจอตีนว่ะ
พี่แอบ
มาแล้วแกมาแล้ว
อ่ะกินดาวใช่ไหม
เดี๋ยวรอพร้อมกันการนี้จะจบแล้ว
ดาวก็กินดาวหมดเลยนะ
ตาย
อยู่ตรงไหนวะโดม ไปตรง airdrop ใช่ไหม
เนี่ย ต้องวิ่งข้ามแม่น้ำแล้วก็วิ่งขอบตามขอบแก๊สไปเข้าไอ้เนี่ยครับ
ไป airdrop เปล่าวะ
ไม่รู้ว่าผมวิ่งตามขอบแก๊สละ
ไปเลยไปเลย อย่าห่างกันว่า
โดมโพสขาย
ขอละอย่าเจอคนซุ่มยิง
โดมโพสขายเฮดวันแล้วไม่เหรอ
แค่นั้นแหละ อันนั้นรหัสเพื่อนครับอันนั้นรหัสเพื่อน โอ้ยแก๊สบีบโอ้ยโอ้ย ไม่กูยังอยากตายแก๊ส
เฮ้ยทำไมพี่งงวะ
เล่นทีมดีกว่าจบเนี่ยเล่นทีมเลยมันกว่าเยอะ
เอากินดาวดีกว่า ได้ปืนก็เอาไปดิ
ได้ยาก
หลายคนดิ
กินดาวเนี่ยไอหมอกที่ไม่เคยตรงนะอยู่ในวงแม่งก็โดน
เอองงอ่ะตอนแรกพี่งงมาก
โอ้ย
ไอ้นี่มันปรับหรือเปล่าวะนี่อยู่ในวงแล้วนะ
แก๊สโอ้หนักทิบหายเลย แป๊บหนึ่ง
เฮ้ยพี่เห็นคนข้างหน้าวะ
ผมเข้า safe แล้วผมเข้า safe แล้วตอนเนี้ย อันนี้ผมเข้า safe แล้ว
จริงด้วยวะ
เฮ้ยใครที่มาใครที่มาใครที่มา
พี่ใช่ป่ะโดนอยู่ข้างหน้าป่ะ
โอเคผมใช่ มีคนเยี่ยมหาผมมีคนเยี่ยมหาผม
เฮ้ยอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังใครอยู่ข้างหลังอ่ะ
มันสองคนพี่มาสองคน
ใครเสื้อหูดอ่ะ
เอาพี่มั่วละมั่วละ
พี่เจอว่ะ หน้าเรา
พี่มันยิงมาพี่มันมาด้วยกันสองคน
เอาดีเอาดีทีมคู่ว่ะไอสัตว์ไอ้เหี้ยมึงเอาดีเอาดี พี่เห็นมันละ พี่อยู่ในแคมป์ในต้นเบอร์รี่นะ
อย่ายังหลังต้นไม้พี่
ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
วิ่งมาแล้วตัวหนึ่งวิ่งมาแล้วตัวหนึ่ง
แหม พอเห็นแล้วเห็นแล้ว
จะรู้ซองมาเป่าผม
โดมวิ่งมา
เอาไอ้เหี้ยไม่ตายมีเกาะ ห่วยเอ้ย report ไปแล้วครับ report ไปแล้วครับไอ้เหี้ย
report เลย report
เอาทีมนี่เล่นทีม report อ๋อ port เราบ้างนะ
ห่วยเอ้ย
มันกด report เหรอ
ผมเนี่ย report มัน
มันเล่นทีมเหรอ
ใช่
ใช่มาสองคน
เอาวะเหลือสามป่ะ เนี่ยมึงกูได้
วิ่งชาร์จผมเลยเนี่ย
snipe ด้วยสัตว์มึงมา
อะไรวะพี่จะได้อีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวลมว่ะ
เออโอ้โหตายสัตว์เอ้ยมันเห็นพี่
สามก็บอก สามก็บอกวันเดียวโหดมากเลยนะ
อะไรวะ
ได้ที่สาม เย้ย ไม่มี snipe ด้วยกูยังไม่ตาย
เดี๋ยวลมชิบหายเลย
มาพอกดพร้อมกันเอาไหม